สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเลขเด่นรวมฮานอยสามหน่อย แล้วก็เลขหวยมาเลยนะครับ ในฝากท่านติดตาม ทั้งสองเลขนี้นะครับ วางลูดตัววิ่งเจาะนะครับ อ่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาดูเลยนะครับ ฮานอยนี้ฮานอยรวมเลยนะครับ จะมี พิเศษนะครับ กับปกติ แล้วก็ วี ไอ พี ครับ ฮานอยนี้ผมได้เด่น ผมให้เด่นรูดนะครับ สามฮานอยนี้รูด ห้า หก อาจหกครับ โอเคครับเด็กเน้น เน้นใช่เน้นหกสี่ หกเก้าหกหนึ่ง แล้วก็ห้าแปด เจ็ดห้าสี่ครับ เน้นนะครับสามฮานอยนี้ฮานอยพิเศษไม่เข้าก็ตามปกติ ปกติไม่เข้าตาม วี พี นะครับหวังผลยังไงก็ วิ่งนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผมคิดว่า โอเคนะครับ เรียบร้อยครับหวย ฮานอย ต่อไปก็ เลขมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อปากกาใหม่มานะครับวันนี้ปากกาไม่ชัดเลย โอเคครับ มาเลยจะเน้น รูด รูดวิ่งเก้านะครับมาเลย วันนี้ให้มาเลตัวเดียวนะครับปกติจะให้เด่นสองตัวนะครับ โอเคครับ เน้นนะครับ เก้าสี่ เก้าสองเก้าสาม เก้าหก นี่นะครับ บนล่างครับ นี่ก็บนล่างนะครับโอ้ลืมใส่อัดอัดหกนะครับห้าหน่อย โอเคครับ ไงก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ สำหรับฮานอยแล้วก็มาเลยวันนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแบ่งปันเลขเด่นหุ้นไทยนะครับ ก็ฝากท่านติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับ ถ้ามีอะไรก็ติดต่ออันนี้นะครับ ไอ ดี นี้เลยนะครับมี ไอ ดี เดียวนะครับ โอเคครับ มาเลชอบเก้าสี่นะครับเดี๋ยวผมวงให้นะครับว่าตัวไหนที่ผมชอบ ถ้าฮานอยผมชอบหกหนึ่งแล้วก็ ห้าเจ็ดครับ โอเคนะครับ เฮงๆครับ รูดวิ่งห้ากับหกครับมาไปฮานอย แล้วก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ